มาค่ะ วันนี้พี่เมย์พี่ล๊อตรีวิวจะพามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่จริงใจ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเปิดใหม่ที่ร้านข้าวต้มปังปังค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนทำไมร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวต้ม มันเกี่ยวข้องกันยังไง ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ตอนเย็นเขามีข้าวต้มขายแล้วก็ตอนกลางวันเช้ากลางวันเนี่ยเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแซ่บๆให้เรากินค่ะเข้ามาหน้าร้านก็จะเป็นป้ายข้าวต้มปังปังอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะคะ เนื่องจากเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่พี่เมย์พี่ล็อตก็ไม่พลาดเลยค่ะ ต้องมาลองชิม และเมนูแรกที่จะสั่งมาเลยนะคะ ก็ต้องเป็นเส้นเล็กค่ะ เส้นเล็กนี่จะบอกไว้ก่อนเลยว่าปราบเซียนมากๆ ร้านไหนถ้าไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นรสเด็ดก็ต้องที่นี่เลยค่ะ แนะนำเลย หมูเป็นหมูเนื้อเป็นเนื้อลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นเส้นเป็นเส้นเลยจ้า บอกว่าเส้นเล็กนี่พี่เมย์ติดใจในร้านนี้มากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงออกมาได้นุ่มลื่นละลายในปากเลยค่ะ ยกให้เป็นร้านประจำของพี่เมย์พี่ล็อตรีวิวไปเลยแล้วกันนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นเกาเหลาหม้อไฟเปิดบริการใหม่นะคะ เปิดใหม่ 28 มีนาคมนี้เองค่ะเพิ่งเปิดเลยรับประกันความอร่อย โดยเชฟเชลชวนชิมเลยนะคะร้านเขาอยู่ที่เอกมัยนะคะ ใครที่เคยชิมที่เอกมัยแล้วนะคะ ตอนนี้ที่ยโสธรมีแล้วจ้าเกตง่าย ๆเลยนะคะ ถ้าเห็นป้ายข้าวต้มปังๆก็นั่นแหละค่ะถึงแล้วค่ะทุกคนอย่าลืมมาลองแวะชิมแวะทานกันนะคะ